ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะไปรับ FC นะครับที่มาจากน่านนะครับ เพื่อมาร้าน BoyATV เพื่อจะมาลองรถที่ร้านเรารถที่ร้าน BoyATV นะครับ เดี๋ยวเราไปรับคุณน้ากันครับ ไป มาไกลมากมาจากน่านเลยอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับคุณน้ากันครับไป นะครับก็มาไม่ยากครับนะฝั่งข้างหน้าเป็นเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ลงรถเมล์หรือลงรถไฟฟ้าฝั่งเดอะมอลล์บางกะปิก็ได้นะครับ แล้วก็เดินมานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ มาตรงนวมินทร์49นะครับ ก็ 20 บาทนะครับ ก็ถึงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับคุณน้าครับ โอเคครับเนี่ยครับเดอะมอลล์ครับหาไม่ยากครับมาลงเดอะมอลล์ได้เลยครับแต่ผมออกมารับก็ได้ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็มารอรับคุณน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวได้คุณน้าเขาอยู่ไหนเนาะเขาบอกลงรถไฟฟ้าอยู่ฝั่งเดอะมอลล์แมคโครนะครับเดี๋ยวเรารอคุณน้าแป๊บหนึ่งแกน่าจะเดินมาช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอแกนิดนึงนะครับโอ้ FC เลยครับมาจากน่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็พาลูกค้ามานะครับ ที่เราไปรับมาจากรถไฟฟ้านะครับ คุณน้านั่งรถมาจากน่านเลยเนาะนั่งรถทัวร์มาแล้วลงรถไฟฟ้าแล้วก็โทรหาผมก็ไปรับที่เดอะมอลล์บางกะปิครับวันนี้เราอยู่กับน้าวิทูลนะครับผมสวัสดีครับน้าวิทูล
นี่ครับ
ครับอยู่จังหวัดอะไรนะน่าน
จังหวัดน่าน
อยู่อำเภออะไรนะ
สันติสุข
สันติสุขนะโอเคนะครับนี่นั่งรถมาเลยครับน้าติดตามผมมา2 เดือนแล้วเนาะ
ใช่
2 เดือนแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกันที่ร้านนะผมก็ดีใจนะลูกค้ามาหาไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแต่มาหาเราที่ร้านเราก็รู้สึกแบบดีแล้วรู้สึกแบบดีใจมี
ใช่ใช่ครับ อ่า
FC ที่มาตามหาเราถึงร้านมาไกลมากนะเราก็ต้อนรับอย่างดีนะครับวันนี้ก็พามาดูรถกันเนาะ
แต่ก็ชอบใจนะผมว่าผมชอบจริงมากการ หลายอย่างทำครับ support การค้าดีมากเลยผมชอบ กันเองดีกันเองดี
อ่าฮะ
ผมก็ เจอมาเยอะมันอาจจะเจอครั้งนี้ที่ใช้ดีมากดี
<laughs> นะเขาดูมาหลายเจ้าแล้ว
แต่เดือนหลายเจ้าแล้วก็
ดูมาเจ้าโน้นเจ้านี้แบบ
แต่ก็เลยดูว่า
แต่แบบ ถูกชะตากับเจ้าผมนะ <laughs> ชะตาแล้ว
ถูกชะตาจริงๆอะ ถึงมาถึงมันนี่เลย
วันนี้มาก็เลย
อ่า
ก็ให้ความรู้กันนะเนอะให้น้าเขาดูหลายๆรุ่นไปจะได้เป็น
อ่า
อะไรความรู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่น้าก็สนใจรุ่นฟ็อกอยู่ฟ็อก200
ผมฟอกอยู่แล้วผมชอบฟอกผมมองว่า
ฟ็อกแต่ว่า
หนึ่ง มันก็ไม่แพงเท่าไหร่แล้วก็
ราคาจับต้องได้
เกียร์ จับกล้องแล้วกันนี้ผมชอบตรงนี้
เกียร์ที่คอ
ที่คอดีมากผมชอบตรงเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็เหมือนคนพิการนะพูดง่ายๆลำบากถ้าใช้อย่างนี้มันก็ มันไม่คล่อง
ไม่คล่องครับ
ไม่คล่องเลย <laughs> ต้องมาดูนี้เราจะชอบมากสุดแล้วฟอก
เพราะฉะนั้น แต่
ใช้ได้ ดีมากเลยสวยด้วย
น้าเขาก็มองรถ ATV ไว้เพื่อว่าไปใช้ในงานอเนกประสงค์
ใช้งานมาส่งแล้วก็หลายอย่างสบาย
สะดวกสบายคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ย
คือหลายอย่างก็ไม่แพงมาก ไม่แพงมากที่ ก็ดีผมชอบ
จะเอากลับไปใช้งานที่นู่นนะเพราะอย่างเงี้ยนะก็จะขึ้นลงง่ายแล้วก็ไปไหนก็ไปได้เลยอย่างทางเงี้ยถ้านะขับมอเตอร์ไซค์แล้วเป็นล้มเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายแล้ว
ใช้งาน อ่า อ่า ใช่
ด้วยอายุด้วยสภาพร่างกายแบบเนี้ย
หลายอย่างภาพมันไม่โดนล้มแน่
ใช่ครับแต่ ATV เนี่ยน้าเขามองว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งาน
อ่า อ่า
นะนี่แจ๋วเลย
อ่า
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะพี่ทูลมากนะครับที่อุตส่าห์มาเยี่ยม
อ่า โอเค
ร้าน BoyATV ถึงกรุงเทพเลยนะครับผม
โอเค
ขอบคุณนะพี่ทูลอีกครั้งแล้วครับครับโอเคครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เรามาส่งลูกค้ากลับแล้วนะครับ เมื่อกี้เราไปรับมานี่เราส่งกลับ
โอเค
รู้เรื่องนี่ สุดยอด FC ครับไป ลูกค้ากลับส่งลูกค้ากลับ แล้วมารับแล้วก็มาส่ง <laughs> ไปกันครับสำหรับ FC ครับ ขอบคุณมาก FC วันนี้มาเลี้ยงเหล้าเรา <laughs> เมายิบหาย ออกสื่อได้ไหมเนี่ย รู้เรื่องกับเบื้องลาวอ่ะ คุณน้าน่ารักมากครับวันนี้มาเลี้ยงเหล้าเราถึงที่เลย FC เรากลับกันมืดค่ำเลยครับมาดูรถอะไรก็ไม่รู้เมียจะด่าไหมเนี่ย
ยังไม่ว่าหรอก
เมียไม่อยู่เมียอยู่น่านโอเค
เดี๋ยวอยู่กรุงเทพเป็นปัญหา
ครับไปทางนี้นะโอเคครับก็มาไม่ยากครับสำหรับร้าน BoyATV นะครับ search ใน Google Map ก็เจอแล้วมาลงเดอะมอลล์บางกะปิก็ได้เดี๋ยวผมมารับไม่ยากเลย มารับมาส่ง <laughs> ขอบคุณน้ามากครับขอบคุณมากครับโอเค